Salmon Podcast มันสดอร่อย
Another Year Old สองพันยี่สิบ บทเรียนปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Another Year Old บทเรียนปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของปี สองพันยี่สิบ ครับผม อยู่กับผมโจจาก Salmon Podcast นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับพี่หวีครับ โอ้ยทำไมเราเปิดรายการเหมือน
Why it matter
ไวเมเทอร์จังเลยครับเนี่ย
<laughs> ผิดรายการวะครับ
ต้องเกริ่นนิดนึงครับ <laughs> ว่ารายการนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง สาม สิ่งที่ชาว Salmon host รายการของ Salmon Podcast แล้วก็พันธมิตรต่างๆเนี่ย ได้เรียนรู้
อ่า
จากปีที่กำลังจะผ่านไป
อืม
แต่ปีนี้พิเศษครับ โดยที่เราจะมีหนึ่ง New Year Resolution ของปีหน้าด้วยว่ามีความตั้งใจอะไรกันไว้บ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวให้พี่หวีแนะนำตัวหน่อยครับ
อืม ได้ครับผม สวัสดีครับ หวีพงศ์พิพัฒน์บัญชานนท์ครับ บก.อาวุโสของ The Matter ครับ เย
เย้
้
พอพูดบอกกอาวุโสแล้ว
ดูแก่
ดูแก่เข้าทันที
ดูแก่ จริงๆอาวุโสของเมืองนอก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็ได้เป็นแล้วนะ
อ้าวเหรอฮะ
senior ใช่ก็
มันคือ senior แหละ
senior ก็แบ่ง senior junior แค่นั้นเองก็คือรุ่นใหญ่กับรุ่นรุ่นเด็กอะไรเงี้ย
ครับ อ่าพอ senior แล้วแบบประมาณนึงเนาะแต่พอคำว่าอาวุโสแล้วดูแบบ
เมือง เมืองไทยดูแก่เลยอะ
ดูห้าสิบขึ้น หกสิบขึ้น
ดูโตดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
จริงๆจริงๆมีเบื้องหลังชื่อตำแหน่งนี้อยู่
ครับผม
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในในสามข้อเนี่ย
อ่ะได้ได้ ได้ครับอ่ะงั้นเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเราขอหนึ่งข้อข้อแรกของพี่หวีก่อนครับ
ข้อแรกนะครับอ่าพี่ list มาด้วยครับอันนี้ทำการบ้าน พี่ เขียนไว้ว่าอย่าใช้เกณฑ์คนอื่นมาวัดคุณค่าของตัวเอง
อ่าฮะ
อ่าดูจริงจังนะจริงจังนะ
จริงจังเลยครับ
เออปีปีก่อนพูดไปเรื่อย <laughs> ปีนี้ปีนี้เลยจริงจังบ้างครับก็ก็อย่างที่เกริ่นให้ฟังคร่าวๆว่าตอนนี้ตำแหน่งคือบก.อาวุโส ถ้าไปกลับไปฟังปีก่อนก็ตำแหน่งจะเป็นบก.บริหาร
บริหารอืม
ซึ่งเป็นคนละตำแหน่งกันแล้วก็มีบทบาทอำนาจคนละแบบอะไรอย่างเงี้ยครับคือจริงๆจริงๆเล่าให้ฟังทุกทุกคนฟังแบบนี้ว่าตอนนี้ The Matter ปรับโครงสร้างและขยาย ดังนั้นหลายๆคนก็จะไม่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิม อย่างพี่ก็ขยับมาเป็นบก.อาวุโส ซึ่งซึ่งมันมีกิมมิคนิดหน่อยก็คือว่าตอนแรกที่โดนขยับมา ไม่มีชื่อตำแหน่ง
อ้าวเหรอฮะ
<laughs>
เป็นตำแหน่งพี่หวี
ใช่อ่ะขยับมาดู งานธุรการบริหารคนภายในได้ทำข่าวด้วย
อืม
คนเขาลืมชื่อตำแหน่ง <laughs> ลืมชื่อตำแหน่ง
มี job description ให้แต่ไม่มีตำแหน่ง
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ซึ่งเข้าใจได้ว่าต้องขยับต้องมีคนมาดูเขาเรียกอะไรบริหารคนภายในเพราะพอมันเริ่มขยายแล้ว
ครับ
มันคนเริ่มเยอะแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็เป็นความคาดหวังของพี่เองซึ่งพี่จะบ่นให้ทุกคนฟังเรื่อยๆว่าพี่อยากทำข่าว
ครับผม
เอออยากทำงานเองอะไรเงี้ยครับก็ก็จัดให้คนที่เกี่ยวข้องก็จัดให้อะไรเงี้ย
อืม
ก็มานั่งคุยกับทันเนี่ยครับทันที่เป็น host Untitled Case เนี่ยครับ
ครับผม
เออว่าชื่อตำแหน่งอะไรดีวะ
หาชื่อตำแหน่งให้หน่อย
<laughs> ใช่นั่งคิดกันอ๋อโอเคพี่หวีเป็นบก.บริหารมามันก็ต้องเป็นบก.นะ แต่ตอนนี้ทันขยับมาขึ้นว่าคล้ายๆเป็นบก.บริหารอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ถ้ามีบก.บริหารสองคนเดี๋ยวน้องงง
อืม
ก็พี่หวีแก่กว่าผม <laughs> เอาบก.อาวุโสแล้วกัน
ง่ายๆแบบนี้
ง่ายๆแบบนี้เลยครับ
อ่าฮะ
เออแต่ว่าเราเราเข้าใจตรงกันว่า job description คืออะไร
อืม
เออแต่ละคนบทบาทไม่เหมือนกันยังไง
อืม
สมมติว่าใคร run ใคร run The Matter รายวันก็เป็นทัน ใครดูโปรเจกต์ก็เป็นพี่อะไรเงี้ยครับ
อืม
อันนี้คือภายในรับรู้กันภายในอะไรเงี้ยแต่ว่าคนคนนอกพอเห็นเราขยับตำแหน่งก็อาจจะไม่รู้ เพราะว่าทุกคนก็จะรู้ก็จะรู้สึกว่าโครงสร้างไอของสื่อเนี่ยใหญ่สุดคือบกบริหาร
อืม
พอเปลี่ยนตำแหน่งอื่นอ้าวบกอาวุโสโดนเด้งเหรอ
แล้วมันทำอะไรอ่ะ
เออโดนเด้งเหรอโดนปรับเหรอ
อืมอืมอืม
ไปทำอะไรผิดมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็มีคนแบบว่าตั้งคำถามมาหลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยอะไรประมาณนี้ฮะแต่จริงๆจริงๆถ้าให้บอกกันตามตรงคือ
อืม ครับ
job เป้าหมายที่ที่พี่อยากทำตอนเป็นบกบริหาร พี่ใครอยากรู้กลับไปฟังปีก่อนนะเรายาวมาก <laughs> อ่ะเป้าหมายที่พี่อยากทำในในเชิง
ครับผม
detail ถ้าเล่ามันจะยาว แต่ว่าในในเป้าหมายที่อยากทำคือให้ทีมกลับมาเป็นทีม
อืม
ทำงานเป็นทีม แต่ละคนได้โชว์ของที่ตัวเองอยากอิน
ครับ
อยากทำอยากอะไรพูดผ่านแบรนด์ของสื่อที่เรียกว่า The Matter ส่วนตัวพี่นะ
อืม
พี่ว่าภายในที่พี่อยากทำอะทำเสร็จละ ตอนนี้คือเลยกลับมาทำงานที่ตัวเองอยากทำบ้างก็คือทำข่าวเองนั่นแหละอะไรเงี้ย
ครับ
ปีแล้วจะวุ่นวายเกี่ยวกับ ก็จะบ่นกับโจ้บ่นกับท่านบ่นกับทุก ๆ คนว่าปลายปีเดือนสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยแทบไม่ต้องทำงานเลยเพราะก็ต้องต้อนรับคนที่มาหา
อืม อืมอืม
ต้นปีก็เหมือนกันอะไรเงี้ยเดือนหนึ่งเดือนสองก็ต้อนรับคนที่มาหา ซึ่งขอบคุณนะครับที่ที่มาหาที่ยังที่ยังคิดถึงกันอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าในฐานะเรายังอยากทำข่าวทำงานตัวเองอะไรเงี้ย มันก็จะอยากทำ
อะฮะ
<laughs> อะไรเงี้ย
อะฮะ
เออตอนนี้ก็เลยก็เลยขยับได้มาทำข่าวมากขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็หลายคนไม่เข้าใจก็ก็วิจารณ์ว่าที่ผ่านมาล้มเหลวหรือเปล่าทำอะไรไม่ได้เลยอันนู้นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
เออซึ่งพี่พี่ก็รู้สึกว่าคือคือเราไม่มีโอกาสไปได้ไปอธิบายเงื่อนไขรายละเอียดกับทุกคนหรอกอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออคือถ้าเราไปฟัง feedback เหล่านั้นซึ่งมีค่อนข้างเยอะนะครับ มามาแล้วเพื่อใช้จัดคุณค่าตัวเองเราทั้งหมดอ่ะพี่ว่าเราเราเราจะรู้รู้สึก fail
อืม
แล้วก็พี่รู้สึกว่าที่ผ่านมาหลายๆคนน้องๆหลายคนเพื่อนมิตรสหายหลายคนเราที่ fail ในชีวิต เพราะเราไปเอาเกณฑ์การวัดคุณค่าของที่คนอื่นตั้งอ่ะมาวัดตัวเอง
อือฮึอือฮึ
เออ ซึ่งซึ่งอันนั้นนะมันทำให้ fail แต่ว่าพี่พี่ไม่รู้เป็นเพราะว่าพี่เคยเจอวิบากกรรมในชีวิตการทำงานมาหลายครั้งค่ะครั้งหนึ่งคือวันนี้ทะเลาะกันพรุ่งนี้มานั่งกินกาแฟกันแล้วบอกว่าให้เลิกทำงานเลย
ครับ อืม
เออครั้งหนึ่งจริงๆยื่นยื่นใบลาออกแล้วมีปัญหากันเรื่องการ edit งานเขาไม่ไม่ได้คุณภาพพี่วิจารณ์เขานะครับก็มีผู้ใหญ่เรียกไปคุยแล้วบอกว่าที่ที่เหลือก็ไม่ต้องมาแล้วนะออฟฟิศ
อะฮะ
อะไรประมาณนี้มันก็ผ่านวิกฤตมาหลายๆครั้งแต่ว่ามันก็จะมีหลายๆครั้งที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราก็มีคุณค่าในการทำงานตัวเอง
ครับ
เช่นเราเปลี่ยนงานปุ๊บแล้วมีคนมาชวนไปทำงานตอนพีคสุดในชีวิตก็คือสิบที่
อืม
ในเวลาเดียวกัน
อือฮึ
อะไรเงี้ยจนเราต้องแบบว่าเกรงใจปฏิเสธไปหรือบางคนเรายังไม่ได้ไม่ทันออกจากงานเขาก็ชวนชวนมาอะไรเงี้ยคือพี่พี่ก็จะมีบางบางอย่างที่แบบว่าเออ ต่อต่อหน้าคนทำงานด้วยกันก็จะรู้สึกประนีประนอมอะไรเงี้ยอย่างคุยกับโจ้อย่างเงี้ยทุกคนจะรู้ประนีประนอมมาก
ครับ
จนจนหลายๆคนก็บอกว่าหน่อมแนม
นี่พี่หวีเหรอ
<laughs> ใช่หน่อมแนมไม่เหมือนใน
<laughs>
Facebook เลยอะไรเงี้ยไม่เหมือนในงานเขียนเลยอะไรเงี้ยครับก็จะก็จะแบบนั้นแต่ว่าพี่จะมีในในใจเสมอที่หลายคนไม่รู้คือ
ครับ
ความรู้สึกว่ากูเก่ง
อืม
กูมีของ
อืม
เออวิจารณ์ได้เต็มที่เลย คุณไม่รู้จริงหรอกรู้
อืม
รู้กูรู้ว่าทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยฮะ
อะฮะ
เอออะไรเงี้ย
อืม
อันนี้คือคือสิ่งแรกที่คิดว่าน่าจะมีปีประโยชน์กับหลายคนแล้วก็แล้วก็เอาให้อยากให้หลายคนเอาไปทบทวนเองตัวเองว่าไอ้เกณฑ์ที่จะเอามาใช้วัดคุณค่าวัดประสบการณ์ของในปีนี้ของแต่ละคนน่ะอย่าไปเอาเกณฑ์คนอื่นมาวัด
ครับ
เอาเกณฑ์ของตัวเองมาวัดเออเราตั้งไม่ได้ใช้ชื่ออะไรก็ตาม
อืม
เค พี ไอ โอ เค อาร์ อะไรที่มันไม่รู้อ่ะมีศัพท์ marketing มาเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย
อือฮึ
เออให้เอาเกณฑ์ที่ตัวเองพอใจปีนี้ฉันอยากทำสิ่งเนี้ยฉันทำได้ไหมปีนี้ฉันตั้งเป้าแบบเนี้ยรายละเอียด detail ทุกคนไม่ต้องรู้หรอกคนที่รู้ดีที่สุดคือตัวเราเอง
อือฮึ
เออซึ่งปีนี้ส่วนตัวพี่ถามว่าพอใจไหมพี่พอใจประมาณหนึ่ง
อืม
แต่ก็ยังมีสิ่งที่ยังอยากทำอยู่ต่อในปีหน้าอันนี้คือข้อแรกครับอย่าใช้เกณฑ์คนอื่นมาวัดคุณค่าตัวเอง
อืม
อืม
แล้วเราก็จะมี มี เรียกว่ามีความสุขกับการทำงานมากขึ้นน่ะ ผมว่า
ใช่ใช่ก็ใช้เกณฑ์คนอื่นได้บ้างแต่เป็น feedback เพื่อมาปรับเกณฑ์ตัวเองในการวัด
อืมเหมือนเราเองก็ต้องแบบเลือก
อืม
take ไม่ take ว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ใช่ถ้าคนถ้าคนที่แบบมีส่วนได้ส่วนเสียเราหัวหน้า
อะฮะ
ผู้เพื่อนร่วมงานเราก็ take เยอะหน่อย
อืม
คนนอกๆที่แบบไม่รู้ข้อมูลเราเราก็เสียงเสียงนกเสียงกาก็ได้ take นิดหน่อยก็ได้แล้วแต่ที่เห็นเป็นเป็นประโยชน์
อืม ก็พิจารณาดูอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
ครับผม อ่ะ อันนั้นเป็นข้อแรกของพี่หวี
ข้อแรกใช่ครับ
ครับ
ชื่อที่มาชื่อตำแหน่ง
ครับ
<laughs> มาได้ยังไงไม่รู้อะไรเงี้ยส่วนข้อที่สองคือพี่เชื่อว่าอันนี้หลายคนเป็นปีนี้ไม่พูดถึงสิ่งที่เรียกว่าโควิดไม่ได้
เรียกว่าทุกคนมี
ใช่ทุกคนมีทุกคนมีมีแง่มุมเกี่ยวกับเขาเหล่านี้
<laughs> ใช่ทุกคนมีครับ
<laughs> ไอชื่อชื่อนี้ทุกคนมีอยู่แล้วโควิดมันทำให้ชีวิตพี่ในปีนี้ได้อะไรอะไรเลือกเก็บไว้แต่สิ่งที่สำคัญกับชีวิตจริงๆทิ้งอะไรที่มันลุงลังไป
ครับ อืม ครับ อืม
เออคือคือก่อนหน้านี้อ่าพี่กับพี่กับโจ้ก็อายุไม่ห่างกันมากเนี่ยประมาณสามสิบกลางๆอะไรเงี้ยคือปกติเวลาเราจะเรียกคนวัยกลางคนคือหกสิบขึ้นไปใช่ไหมแต่แต่จริงๆอายุขัยเฉลี่ยของคนไทยมันอยู่เป็นเจ็ดสิบกว่าๆดังนั้นการที่เราอายุสักสามสิบ
ครับ อืม
สามสิบกลางๆอย่างพี่สามสิบปลายๆอย่างเงี้ย
ครับ
พี่พี่พี่ว่าเราสามารถเรียกตัวเองได้ว่าคนวัยกลางคนแล้วล่ะ
อ่ะ คือกลางของความเป็นคนแล้วล่ะ
เออ ใช่
อีกครึ่งหนึ่งเราก็ เราก็เกษียณแล้ว เราก็หมดอายุขัยแล้ว
ใช่ใช่มันคือจุดที่เราพี่เชื่อว่าเราเรา settle กับอะไรบางอย่างละอย่างเช่นงานงานนี้คืองานที่ฉันชอบ
ครับ
คนเหล่านี้คือคนที่ฉันอยากทำงานด้วยหัวหน้าแบบนี้คือดี
ครับ
ฉันอยากใช้ชีวิตครอบครัวแบบนี้ฉันมองเห็นตัวเองในอนาคตอะไรบางอย่างมันมีความ
อืม
settle อะไรบางอย่าง
อืม
เออซึ่งพี่พี่เชื่อว่าโจก็น่าจะเป็นเหมือนกัน
ครับ
นะก็จะแบบนิ่งนิ่งแล้วกับอะไรบางอย่าง
อือฮึ
โควิดมันมาทำให้ไอ้สิ่งที่เราได้ทบทวนตัวเอง แล้วเราได้มาคิดอีกทีว่าไอ้สิ่งที่บางทีเราคิดว่าอันนี้จำเป็นสุดท้ายพอถึงเวลาหนึ่งมันไม่จำเป็น
อืมครับ
มันมันอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น อย่างเช่นอันนี้ตัวอย่างของนอกกายนะครับ
ครับ
เกม Nintendo Switch
ครับผม
อันนี้ถึงจุดหนึ่งซื้อมาไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้เล่นแล้วเลย
อ๋อ
เกม boxing อะไร
ปล่อยไหมครับเนี่ย
ปล่อย
<chuckles> หน่อย
ปล่อยตอนนี้ราคาไม่ไม่เหลือแล้วครับ ราคามือสองอันนี้คือตัวอย่างสนุกสนุกฮะนอกนอกกายตัวอย่าง ตัวอย่างที่สำคัญกับชีวิตจริงๆก็เรื่องเรื่องเพื่อน เรื่องมิตรสหายเรื่อง
อืม
งานพี่จะพี่จะเป็นคนที่บอกปีนี้มีน้องมาปรึกษาเรื่องงานเยอะมากเลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
อืม
ว่าว่าทำไมต้องเป็นพี่ <laughs> ทำไมต้องเป็นพี่
อือฮึ
น้องนอกออฟฟิศนะครับ ก็จะบอกกับทุกคนว่าให้กอดงานไว้แน่นๆ
ครับ
เพราะเราไม่รู้ว่าปีหน้าจะเป็นยังไง
อืม มีคนบอกปีหน้าจะหนักกว่าปีนี้อีก
ใช่เขาบอกว่ากว่าจะกลับมาปกติคือหกห้า
โอ้โฮ
สองปีอะไรเงี้ย
<coughs>
เออทุกคนและในวงการสื่อปีนี้ก็มี lay off นู่นนี่นั่นค่อนข้างเยอะ
อืม
ก็จะบอกน้องทุกคนว่าเอ้ยมีอะไรไม่พอใจไม่พอใจเพราะตัวงานหรือไม่พอใจเพราะเพื่อนร่วมงาน
อืม
ถ้าไม่พอใจเพราะตัวงานโอเคอ่ะก็อาจจะทบทวนเพื่อเปลี่ยนงานอะไรก็ว่าว่าไป ไม่พอใจเพราะเพื่อนร่วมงานแล้วมันมีเพื่อนร่วมงานที่เราพอใจหรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือเปล่าก็ให้หลักคิดนู่นนั่นไป
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับนั่นนั่นแหละ อีกอันนึงที่พี่ พูดเปิดเผยเลยว่าอันนี้สำคัญกับชีวิต
ครับ
คือเรื่องเงิน
ครับ
ปีนี้มีแพลนว่าจะทำบ้านเพราะบ้านทรุด
อืม
เออ
เหมือนผมได้ยินเรื่องนี้จากพี่หวีมันนานมากแล้ว
ใช่ ถ้าถ้าทุกคนไปฟังปีก่อนคือทำหลังบ้าน
อา ครับ
ปีนี้คือ
บ้านทรุด
ทำหน้าบ้าน
หน้าบ้าน
ก่อนก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ไปรับงานที่ไหนไม่เคยไม่เคยพูดเรื่องตัวเงินเลยนะครับ
ครับ
ไปรับสอนไปมา เงินเดือนทุกที่ ไปถามทุกคนได้พี่ทำงานมาเจ็ดที่ไม่เคยพูดเรื่องเงินเดือนเลยแม้แต่แม้แต่ครั้งเดียว
ครับ
เออมีมาที่ Matter เนี่ยที่ที่พอจะพูดเรื่องเงินเดือนบ้างตอนปีเนี้ยไปสอนที่ไหนไปนู่นนี่นั่นที่ไหนเราก็จะถามเรื่องเงินก่อน
อืม
แล้วเราก็บอกเขาตรงๆว่าเรามีเหตุจำเป็นต้องใช้เงิน
อืม
มีนู่นนี่นั่นอะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อันสุดท้ายคือเรื่องครอบครัวเรื่อง พี่น้องเรื่องภรรยาเนี่ยแหละ
ครับ
อันนี้คือสำสำคัญมากก่อนหน้านี้เราก็รู้สึกว่าเขาสำคัญแต่พอมันมีวิกฤตจริงๆหลายหลายคนทะเลาะกันเราก็น่าจะเคยได้ยินข่าวหลายคนอยู่บ้านโควิด อยู่บ้านด้วยกันเห็นหน้าด้วยกันทะเลาะกันหย่าร้างกันอะไรเงี้ยปรากฏว่าพอได้อยู่บ้านด้วยกันนานๆจริงๆอะไรเงี้ยเออมันทำให้เห็นว่าคนที่คนที่จะคอยประคับประคองเราคือคนเหล่านี้แหละ
อืม
อะไรเงี้ยอันนี้คือคือข้อสองคือได้เก็บไว้เฉพาะสิ่งที่มันจำเป็นกับชีวิตจริงๆอะไรลงลุงลังตัดทิ้งไปอย่างแรกคือเกม
อือฮึ
Nintendo Switch <laughs> ไม่ได้เลยมีมี
มีอย่างอื่นไหมครับ นอกจาก Nintendo Switch?
หนังสือเฟอร์นิเจอร์นู่นนี่นั่นสิ่งของนอกกายอะไรเงี้ยอันเนี้ย
ก็โละ ๆ ออกไป
โละไปใช่ดีที่บ้านอยู่ใกล้มูลนิธิกระจกเงา
ครับ อา
ปั่นจักรยานเอาไปให้ก็ได้เลย ปีปีนี้ปั่นไป
อ๋อ
ห้าหกรอบมั้ง
อืม ก็สะดวกเหมือนกัน
ค่อน ใช่ค่อนค่อนข้างสะดวกแล้วก็อีกอันนึงคือเรื่องเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรจริงๆพี่เป็นคนเพื่อนในวงการไม่เยอะ
ครับ
คนคนรู้จักเยอะจริงแต่ว่าเพื่อนที่เรียกว่าได้เพื่อนอะไรเงี้ยไม่ไม่เยอะ
อืม อืม
ปีนี้ก็ได้มาทบทวนกันว่าสุดท้ายแล้วมีคนที่เขาให้ให้ค่าเราแบบไม่หวังสิ่งสิ่งตอบแทนแบบนั้นมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ดีใจว่าคนที่ผ่านมาที่เราที่เรารู้สึกเราเลือกแล้วอะทุกคนเหมือนกัน
อืม
เทคเราเหมือนกันให้เรากลับมาเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม อืม
เอออันนี้ข้อสองนะ
อืม ครับผม
เริ่มจาก Nintendo Switch <laughs> ถูกต้องถูกต้อง
ไปสู่ความสัมพันธ์ ไปสู่ความสัมพันธ์นะครับ ก็อะ
ใช่
งั้นอันนี้ก็คือข้อ สอง
ใช่
ข้อที่ สาม ล่ะครับพี่หวี
ข้อที่สามพี่พี่เพิ่งได้จากช่วงปลายปีนี้เองครับ อืมก่อนหน้านี้สองสามปีหลังทำงานบริหารแทบเยอะมากอะไรเงี้ย เอ่อชีวิตนักข่าวมันคือชีวิตการเดินทางครับแต่พอทำงานบริหารมันคืออยู่ในออฟฟิศ
ครับ
ไม่ไม่ก็เรียกไม่เคยมีการทำงานในออฟฟิศไหนที่พี่ต้องอยู่ในออฟฟิศนานเท่าที่นี่
อืม
เออเพราะต้อง
ไม่ได้ออกไปฟี ไม่ได้ออก field ว่าอย่างงั้น
ใช่
ออกภาคสนาม
ใช่ใช่ไม่ได้ออกวิ่งทำข่าวลักษณะไม่ได้ออกต่างจังหวัดไม่ได้ออกต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับปลายปีนี้พี่มีโอกาสได้ไปที่ปัตตานีครับโจ
ครับ
เออเป็นบังเอิญเพราะว่าไปช่วยโครงการอะไรบางอย่างแล้วเขาชวนไปสอนที่ปัตตานีแล้วเรารู้สึกว่าปัตตานีใน
อืม
ที่คนพูดพูดกันกับปัตตานีที่เราได้ไปสัมผัสมันคนละเรื่องกัน
ยังไงครับ
มันที่ทุกคนจะบอกว่าไปปัตตานีใช่ไหม คำแรกที่น่าจะได้ยินคือ
อันตรายไหม
อันตราย อันตรายแน่นอนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยปรากฏพอเราไปปุ๊บ
อืม
ไปถามคนในพื้นที่ ตอนแรกก็เดาว่าคนในพื้นที่จะบอกว่าโอ้ไม่ไม่อันตรายขนาดนั้นหรอกอะไรเงี้ยทุกคนก็บอกว่าไม่มีใครการันตีได้ <laughs> เอออันนี้อันนี้ตอนแรกเราต้องการไปไปไปพิสูจน์ว่ามันไม่อันตรายขนาดนั้นแต่คนที่อยู่ในพื้นที่ก็บอกไม่มีใครการันตีได้
อืม
แต่โดยสถิติอาชญากรรมในปัตตานีน้อยกว่ากรุงเทพหลายเท่านะ
อืม
คนตายเพราะยิงกันนู่นนี่น้อยกว่ากรุงเทพหลายเท่านะแล้วแล้วแต่คุณจะพิจารณาเอง สิ่งที่น่าสนใจคือชีวิตคน ไอ้มิติเรื่องศาสนาเรื่องความเชื่อนู่นนี่นั่นมันซ้อนทับกันอยู่ในสังคม ซึ่งสนุกสนุกมากจริงๆพี่ไป สามสี่ วันเองฮะแต่พอแค่ได้ฟังคนเขาเล่าเออมันสนุกมาก มันมันทำให้เขาเรียกไฟในตัว ลุกขึ้นมาอีกทีว่า เฮ้ยที่ผ่านมาเราทำอยู่ในกรุงเทพเรา วันนี้เกิดอะไรใน Twitter ใน Facebook เรารู้หมด แต่ไอ้ที่มันเกิดในจังหวัด เดียวกันในประเทศไทยเราเราไม่รู้เราแทบไม่รู้เลย
อือฮึ
เออมีความงงมากอะไรเงี้ยแล้วก็ ไปคุยกับคนในพื้นที่ตอนที่พี่ไปมันเกิดเหตุการณ์ในกรุงเทพด้วยวันที่สิบหกตุลาที่มีสลายการชุมนุม
อา ครับ
อะไรเงี้ยคนในปัตตานีจริงๆก็มีการนัดชุมนุมกันคู่ขนานนะครับ
อืม
อืมแต่ประเด็นที่เขาพูดจะไม่ตรงกับประเด็นในกรุงเทพซะทีเดียว
อืม
มันจะมีประเด็นเชิงพื้นที่ความตื่นตัวนักศึกษาที่เรารู้สึกว่ามันเกือบใต้สุดอะไรเงี้ยเขาตื่นตัวเยอะมากนะโจพี่ไม่เคยไปสอนที่ไหนที่นักศึกษามีสี่ร้อยคนมาสามร้อยเก้าสิบคน
โอ้โฮ
อะไรเงี้ยฮะ
เยอะมาก
ใช่ตัวเลขตัวเลขตัวเลขไม่อาจจะไม่เป๊ะแต่ว่าประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยรู้ถามว่ารู้ได้ไงว่าเขามาเยอะพี่ใช้เกมวัด
อะฮะ
ใช้เกมที่ชื่อคาฮูนวัดในการ
อ๋อ
ในการวัดว่าคนมากี่คนไงแล้วตอนแรกอาจารย์บอกว่าคนทั้งคลาสเท่านี้คนมาเท่านี้คือพอมาฟัง speaker คนหนึ่งที่เขาไม่รู้จักหรอกแต่มาจากกรุงเทพมาจากสื่อที่ชื่อ The Matter
อืม
ตื่นตัวมากอยากรู้ว่าเรื่องในกรุงเทพเป็นยังไงเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วได้แลกเปลี่ยนกันจนกระทั่งพี่สอนสามคลาสเก้าชั่วโมงเต็มสามคลาสพูดไม่เหมือนกันสักคลาสเดียวมันมีความความตื่นตัวสูงมากมันมีมันมีอะไรที่เขาอยากรู้สูงมากอันนี้แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยมันมีหลายๆพื้นที่ที่เขามีความต้องการอะไรบางอย่างมีอะไรที่เราอยากไปสัมผัสอะไรเงี้ยก็เลยตั้งเป้าไว้ในชีวิตอันนี้อันนี้ถามเลยนะว่าปีหน้าอยากทำอะไรปีหน้าพี่จะอยู่ในออฟฟิศให้น้อยลงไปออกพื้นที่ไปทำอย่างอื่นให้มากขึ้นไป collab งานกับองค์กรอื่นก็ได้ไปอะไรก็ได้ที่ที่ให้เราได้ไปสัมผัสคนคนคนประเทศไทยมีเจ็ดสิบล้านคนฮะบางทีเราไปอยู่กับคนในสภาในทำเนียบไปสนใจคนเหล่านี้ไม่กี่คนถามว่าต้องสนใจไหมสนต้องสนใจเออสนใจ ซี อี โอ นู่นนี่นั่นมันก็ต้องสนใจแต่ว่ามันจะมีคนอื่นๆอีกหลายล้านคนเลยที่เออน่าสนใจน่าไปคุยน่าไปดูด้วยตาตัวเองน่าไปสัมผัสด้วยตาตัวเองอะไรเงี้ยพื้นที่พี่รู้สึกว่าพื้นมันยังมีพื้นที่อีกจำนวนมากเลยที่เราละเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราไปสนใจออนไลน์ซะเยอะเราเข้าใจออนไลน์หมดเลยแต่ว่าพื้นที่ทางกายภาพยังสำคัญไหมในยุคนี้ก็ยังสำคัญอยู่อะไรเงี้ยอันนี้น่าน่าสนใจเออก็เลยว่ากล่าวว่าปีหน้าอันนี้มาจุดไฟแล้วปีหน้าเนี่ยอยากจะลงไปทำอะไรด้วยตัวเองอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เอออันนี้คือข้อข้อสามแล้วก็แถมเลยว่าปีหน้าจะทำอะไร
ซึ่งอันนี้ก็แถมไปแล้ว
แถมไปเลย
โอเคครับ
แถมไปเลยครับ
<coughs> อ่ะ ถ้างั้นปี ปีหน้านอกจาก นอกจากเรื่องนี้แล้ว พี่หวีมีความตั้งใจอื่นๆอีกไหมครับ ที่ว่าแบบ เอ้ย ที่อาจจะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับส่วนตัวมากกว่า มากกว่าการงานหรือองค์กรก็ได้
อืมครับผมปีจริงๆส่วนตัวพี่จะจะพันกับงานค่อนข้างเยอะครับ
ครับผม
การชี้วัดความสำเร็จในชีวิตว่าปีนี้จะ fail หรือว่าจะ happy มันเกี่ยวกับเรื่องงาน
อือฮึ
ทุกปีจะมีงานจะตั้งเป้าไว้ว่าจะมีงานที่ฉันพอใจทุกคนพูดถึงงานชิ้นนี้โดยไม่ต้องรู้ว่าฉันเป็นคนทำ
อืม
อย่างน้อยห้าชิ้นต่อปี
อ่า แต่เป็นงานที่ success ว่าอย่างนั้น
ใช่งานที่ success สร้าง impact อะไรบางอย่างได้
อืม
นาฬิกายืมเพื่อนไม่มีใครรู้ว่าพี่ทำ
อือฮึ
แต่ทุกคนก็พูดกันพูดปุ๊บรู้เลยอะไรเงี้ย
อืม
ทริปฮาวายไม่ไม่ ไมค์ทองคำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันจะมีงานที่แบบฉันได้เขย่าสังคมอะไรบางอย่างโอเคแหละอาจจะไม่สามารถล้มรัฐบาลชุดนี้ได้เพราะมันล้มไม่ได้
อืม อา
<laughs> มันไม่มีใครล้มได้
มันมันใช้ ใช้ ใช้ ใช้แรงมากกว่านั้น
<laughs> อะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยคนคนพูดถึงเราสร้าง impact อะไรบางอย่างให้สังคมอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งปีนี้มีน้อย
ครับผม
เออปีนี้มีค่อนข้างน้อยปีหน้าอยากจะกลับมาทำสิ่งนี้อีก
อืม อืม แต่ปีนี้ก็มันมีข้อจำกัดหลายอย่างด้วยมั้งพี่หวี
อืม
ด้วยความที่เรื่องโควิดเอง work from home ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เชื่อเชื่อว่าปีนี้หลายคนเสียเวลาไปกับการต่อ
อืม
con call <laughs> เสียเวลาเยอะมากเยอะมาก
เยอะมากพี่หวี ผมแบบว่านั่งนั่งคุยกับทางแซลมอนทีมแซลมอนอยู่เลยครับ ช่วงแรกๆที่ <coughs> มันมีการ con call กัน
อืม
ว่าแบบ โอ้โหทำไมแต่ละแอปเนี่ยมันก็จะมีแบบข้อข้อดีข้อเสียต่างกันแบบไอ้นี่ login ยาก
อืม
ไอ้นี่ต้องเป็นสมาชิกถึงจะสบาย ไอ้อันนี้ record ไม่ได้อะไรเงี้ยแบบโอ้โหทำไมมันมีข้อข้อด้อยต่างๆกันเยอะขนาดนี้
ใช่ ใช่ใช่อันนี้สสบายสุดแต่ privacy ห่วยสุด <laughs> อะไร
อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยพี่
อะไรเงี้ยเออ
ก็เลยแบบเออ เสียเวลาไปน่าจะเศษหนึ่งส่วนสามของปีไปกับการหาโปรแกรมที่ใช่ในการ
ใช่
con call
<laughs> ใช่มีคนบอกว่าปีนี้ไม่เสียเวลากับรถติดนะเสียเวลาใคร con call นี่แหละ
ใช่ โอ้ผมมี
กว่าจะต่อได้กว่าจะประชุมสิบคนอ่ะคนนี้มีปัญหาไม่ไม่ออกคนนี้ไม่มาแฮงอะไรก็ไม่รู้
มีผมเคยมีอยู่ meeting หนึ่งครับ เข้าไปรอเสร็จปุ๊บ อ่ะ เปิดหน้าจอมา คนก็ค่อยทยอยเข้ามา พอคุยกันปุ๊บ อ่ะ ฝั่งนู้นเสียงไม่มี
อ่า
อ่ะ เสียงไม่มี อ่ะ แก้เสียงก่อน อ่ะ แก้เสียง อ่ะ ออกไปก่อน ออกไป อ่ะ กลับมาใหม่อีกรอบนึง แก้เสียงอีกรอบนึง อ่ะ เสียงมา อ่ะ ภาพไม่ติด <laughs> อยู่อย่างเงี้ยครับ
เออ เออเออสนุกดีอันนี้อันนี้ที่ทำเป็น เอ็ม วี ป่ะ
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่อีกอันนึง
มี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 อัน อันนี้เป็น meeting เลยฮะ แล้วแบบ
อ๋อ
อ่ะ ไม่ ไม่ได้คุยสักที
<laughs> อ๋อแต่มีอันนึงที่ Salmon House ทำเป็น เอ็ม วี ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ที่มาจากการ con call ละค้าง
เป็นเป็นแบบว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า directed from home
อ่า
เบนซ์ directed from home ไปไปดูกันได้ครับ Until We Meet Again เป็น เอ็ม วี
ใช่ใช่สนุกมากครับพี่พี่ได้เห็นเบื้องหลังนะครับ
ครับ
มีคนที่ค้างครับแล้วก็ออกไม่ได้
คุณเกมครับ
คุณเกมครับตอนนี้นั่งฟังอยู่นอกห้อง
คุณ ซาวเอ็นของเรา ค้างครับ
<laughs> โคตรตลกเลยครับเกมค้างเกมออกออกออกนางเอกจะเอาเข้าแล้วเกมเกมก็ยัง
แล้วเกมนั่งนิ่งอ่ะ ไม่ใช่เลย
<laughs>
อะไรเงี้ยครับ โอเคงั้นปีนี้ก็คงจะประมาณนี้นะฮะ ก็หวังว่าปีหน้าจะเป็นปีปีที่ดีขึ้นสำหรับ
ใช่ครับ
ก็หวังว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ดีขึ้นสำหรับทุกคน แล้วก็รวมทั้งพี่หวีด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ครับผมก็ยังไงก็รายการ Another Year Old นะครับ ยังมีอีกทั้งหมด สิบเจ็ด อี พี ครับ สามารถไปไปเปิดฟังกันได้
อ่า
เราปล่อยมารวดเดียวเลยครับ ในวันคริสต์มาส
อืม
ก็ขอให้ทุกคนมีปีใหม่ที่ดีกว่าเดิม แล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ครับ Happy New Year สวัสดีครับ
สวัสดีครับ